เอ
ปล่อยฉันเลยนะ
อเฮ้ยเอ้า
ช่วยด้วยอย่าทำอะไรฉันเลย
เออ
ฉันกลัวแล้วอย่า อย่ามาอยู่กับฉันนะอย่ามาให้ไหม
เอา เออเจ้าสีเพชรทองหลาย เจ้าเสือหวังจะข่มขืน
ช่วยด้วย
เอาแล้วครับ
ฉันว่าแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยช่วยด้วย
สีสงครามมาเห็น
อย่าทำอะไรฉันเลยช่วยด้วย
มึงตาย
ไอ้ชายชั่วมึง
และแล้วการกระทำ พลาดพลั้ง ไปโดนเอาเมียตัวเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพี่ขอโทษนะโอ๊ยโอ๊ย พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเจ้าโอ๊ย พี่ขอโทษ
ทำไม ทำไม ทำไมเป็นยังไงบ้างลูก ลูกฉันพ่อหรือเปล่าแม่พ่อแม่ขอโทษ ทำไมแม่พ่อไม่ลูก
ออน มีคนไปส่งข่าวพี่ที่กองค่าย บอกว่าเจ้านั้นมีชู้ และสิ่งที่พี่มาเห็น ทำไมเจ้าทำกับพี่แบบนี้ออน
ฉันถูกมันทำร้าย ฉันถูกมันทำร้ายฉันไม่ได้มีชู้กับสามีด้วยจริงๆฉันไม่เคยคิดทำตัวแบบนั้น พี่สงคราม เชื่อฉันเถอะนะ ฉันเจ็บเหลือเกิน
พี่ว่าเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง ออนทำใจดีๆไว้พี่จะรีบพาออนไปหาหมอนะ
ฉันไปไม่ไหวแล้ว พี่สงคราม
ออน
พี่สัญญากับฉันได้ไหม ว่าพี่จะรักลูก พี่จะดูแลลูกให้เป็นอย่างดีพี่ดูแลแววมันให้มากๆพี่อย่าทิ้งลูกของเรานะ
พี่สัญญาออนพี่สัญญาพี่จะไม่ทิ้งลูกไปไหน
พี่สัญญากับฉัน
แต่ออนจะไม่เป็นไร ออนต้องบอกพี่มาไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใครคนที่มันทำร้ายเจ้ามันคือใคร
คนที่ทำร้ายฉัน มัน
โอ๊ย
มัจจุราชไม่ปราณี
โอ๊ย โอ๊ย
จากไปอย่างสงบอ่อนลง
มองเห็นนางเมียนั้น มาจาก ลา หวนตายตรวง ทำสวงใน พวกคนยากใจระยำมันทำได้
ขอตามไป ลาแค่ ทั่วแผ่น ดิน
สร้างความเสียใจกับศรีสงครามพร้อมด้วยลูกสาว
เฮ้ยหยุด
สัจจา
ศรีสงคราม ท่านมีความผิด อยู่สองกระทงความผิดแรก
แล้ว
ท่านรักทิ้งกองข้าความผิดที่สองท่านฆ่าคนตาย
ข้าไม่ได้ทำสัจจาปล่อยข้าไปข้าขอพิสูจน์ความจริง
อยากจะให้กูปล่อยกูปล่อยได้แต่วิญญาณมันไม่มาไว้ ฆ่ามัน
เอา
ไม่เอามัน
เฮ้ เอาเฮ้